Orange, gray, green ได้สีทั้งหมดเลย สี green สี gray นี่สี green นี่สี gray มีสี orange สี brown สี red yellow
Good boy.
Pink.
Good boy.
Black.
Good boy.
Blue.
Good boy. Good boy. เอาแม่ยัง
หมด แล้ว
หมดแล้ว เอายังไม่ได้บอกแม่เลยสีอะไรเนี่ย อันแรกเนี่ย
อารมณ์
ฮะ
อารมณ์
อ่า
อารมณ์
อ่า
อารมณ์
อะไรนะคะ
อารมณ์
ฮะ เอาอีกทีนึงได้ไหม บอกสอนแม่หน่อย อีกทีนึง สอนแม่อีกทีนึงได้ไหมคะ
Hello.
อ่า บอกพี่โตดิสีอะไรคะ สีอะไรเอ่ย
สีพื้น
สี purple
สีพื้นพี่โต
สี purple พี่โต อันนี้ค่ะสอนพี่โตอีกทีดิ มีสีอะไรบ้าง
หอมมากหอมมากเลยพี่โต
หอมมากเลยพี่โต แม่ดม แม่ดม แม่ดมหน่อย มีสีอะไรต่อเนี่ย น้องจินดม หอมมากเลย มีสีอะไรต่อคะ สีอะไรหอมอีก สีอะไร
ชีวิตหอมอีก
หอมอีก สีเรดหอมอีก และสีอะไรต่อคะ
ยาชีบูหอม
สีบลูก็หอม ดมเลย ให้พี่โตดมหน่อยสิ ให้พี่โตดมสีบลูหน่อย พี่โตดมสีบลูหน่อย พี่โตบอกหอมจังเลย มีดมสีอะไรอีกคะ
ชีวิตหอม
สีเรดหอม
ชีวิตหอม
สี purple หอม มีสีอะไรอีกบ้างอะ สีอะไรหอมอีก
ชีอะไรหอมอีก
สีอะไรหอมอีกอะ
ชีอะไรหอมอีกเพราะว่ามันไม่ได้ตื่น
เพราะว่ามันมืดตื้อๆยังไม่มืด
ยังไม่มียังไม่มี
ใช่แล้วครับ
ไม่มี ยังเลย